สนับสนุนโดย Hops A Culture to Discover Brewery Think wisely Offer quality.
ลงราคาเทคสอง
คันนี้เนี่ย
คันนี้
ผมอยากจะบอกว่า
ดุดันมากคันนี้ดุดัน
เคยดูหนังเรื่อง Mad Max ไหม
อาใช่ใช่ใช่
Mad Max ที่แบบแต่ละคนเนี่ยซัดกันกลางทะเลทรายก็จะเห็นเป็นเหมือนทรง buggy อย่างเงี้ย
ถูกต้อง
ดูดิที่นั่ง
ลง bucket seat หมด
ที่นั่ ง bucket seat หมดแต่ไม่มีพวงมาลัยนะ
อ้าวอ๋อมันนี่ขึ้นไปอยู่บนนี้
อยู่ข้างบนคนที่ขับนี่อยู่ข้างบน เพราะว่าอะไรไม่รู้
ไหนใครจะทราบบ้าง
มีใครจะสัมภาษณ์ได้บ้างครับอยู่ไหนเนี่ยเจ้าของ unit พี่ด้วงพี่ด้วงครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่โดนสวัสดีครับ นี่สัมภาษณ์เลย
พี่ด้วงเชิญทางนี้สัมภาษณ์พี่ด้วงหน่อยว่ารถคันนี้พี่ด้วงตั้งชื่อให้ไหมว่าชื่ออะไร
อ๋อ คันนี้เป็นคล้ายๆ buggy แหละครับ แต่ว่าพี่อาร์ตตั้งให้ผมแล้วเป็นแบทแม็ก
Mad Max เหรอครับโอเคแล้วคันนี้เนี่ย
ครับผม ครับ
ต่างจากคันนู้นยังไงครับ
เวลาเราถ่ายกับรถเร็วๆเนี่ย เราจะใช้เครื่องมือตัวนี้เราไล่ไล่กวดกับรถทำเวลาได้ แล้วก็ทำความเร็วได้ครับ
อืม
มันจะ
แสดงว่าคันนี้แรง
ประมาณหนึ่งครับ <laughs> ประมาณหนึ่งครับ
อ่าใช่ไหม
ผมเห็นเข้าโค้งเข้าเอเปกนี่ล้อยกนะ
ครับ
เสียงเอียดอาร์ตตลอดเวลาคุณจิ๊บ
แล้วก็ต้องทำงานร่วมกัน
อ่า
ครับ
ใช่ไหมฮะก็คือคนขับก็ต้องได้รับการสื่อสารที่ดีจากทางกล้อง
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่
เจ๋งมากเลยอ่ะ
แล้วนี่ใครนั่งพับเพียบอยู่ตรงนี้ขอดูหน่อยเนี่ยนั่งเรียบร้อยโอ้โหชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
ชื่อแจ็คครับพี่
อ่ะพี่แจ็คพี่แจ็คดอบนะ
โอ้ยแจ็คนะครับ
แจ็ค
พี่แจ็คที่ชื่อพี่แจ็คสร้างภาพใช่ไหม
ใช่ครับสร้างรับสร้างภาพ
คนสร้างภาพโอเคพี่แจ็คทำอะไรควบคุมอะไรบ้าง
ก็ operate กล้องตรงนี้ทั้งหมดนะครับประสานงานกับพี่ด้วงอีกทีหนึ่ง
ครับ
โดยใช้ตัวนี้ตัวนี้ก็เราเหมือนขับรถเลยครับ
อืม
ครับอ๋อ
อ๋
แพนได
มีแผนที่
้
อ
เอียงได้
ได้ดัดกล้องได้หมุนได้รอบรอบวง
อ๋อ
โอ้โห นั่งตรงนี้เสียวไหม
นิดหนึ่งครับ
เมารถไหมครับ
แรกๆเมาครับ
พี่ด้วงแกขับเป็นไง
ก็สุดยอดครับ
ไว้ใจแกแค่ไหน
เอ่อพี่ด้วงเขาให้ผมร้อยผมก็ให้เขาร้อยเหมือนกัน
แล้วคนที่เป็น bucket seat อยู่ข้างหน้าเนี่ยมีที่นั่งไว้เพื่อเพื่อทำอะไรเอ่ย
Operate หัวเอ่อ remote head อะครับที่ยังไม่ได้เตรียม
อ๋อ
standby ไว้เวลาที่เราเอา set up ชุด remote head ไว้ข้างหน้า แล้วก็ ช่างภาพก็นั่งอยู่ตรงนี้
ก็คือผมจากตรง
อ๋อ
อืม
นี้ผมก็จะย้ายไปตรงนู้นแทนแต่ว่าใช้เป็นรีโมทควบคุมอีกทีหนึ่ง
ครับ อ๋อโอเค
ครับผม
อ๋อ
สังเกตไหมคุณจิ๊บข้างบนเนี่ยเหมือนถอดรถโกคาร์ทมาเลยนะเบาะที่นั่งถ้าใส่ล้อนี่เป็นโกคาร์ทได้
อ่าใช่ <laughs> ถูกต้อง
แล้วสังเกตว่ากระจกมองข้างของพี่ด้วงเนี่ยมีถึงคุณจิ๊บกี่อันนะ
ผมเห็นตอนนี้สี่
สี่นะ มีสี่อัน
โอ้ต้องใช้สี่ต้องใช้สี่บาน
สี่บาน
เจ๋งมากเลย
อ่ะ อีก unit หนึ่งมีอะไรอีก
เอาละ นี่ มาตรงนี้แล้วกัน
นี่ ขวัญใจผม มอเตอร์ไซค์ อันนี้ใครเป็นคนขับเอ่ยพี่ด้วงอีกแล้ว ครับผม พี่ด้วงนี่
<laughs> พี่ต้องแยกร่างมาครับ
ครับ
ทำ
อันนี้เขาเรียกว่า sidecar
ทำไมทำไมต้องใช้มอเตอร์ไซค์
บางทีเราอยากได้ประมาณว่าได้แบบ กล้องรับหน้ารับท้ายโดยที่ช่างภาพนั่งนั่ง operate แบบว่าไล่ไปอย่างนี้แล้ว pan ได้เลยอะไรเงี้ยช่วงนี้จะประมาณว่าทำงานสะดวกกว่า แล้วก็เข้าใกล้ได้มากกว่าครับ
เป็นอิสระกว่า
สวัสดีครับ
อะไรนะ สวัสดีครับไรอัน
สวัสดีครับ
วันนี้คุณไรอันขับอะไรเนี่ย
ฮีโร่เปิดประทุนครับ
อ่า
อืม
น่ารักไหมฮะ
วันนี้มาอีกแนวหนึ่ง
ครับ
จริงๆรายการก็มีหลากหลายนะครับ ทั้งสปอร์ตทั้ง เอส ยู วี ทั้งเปิดประทุน
ครับ
วันนี้เราก็ได้ Beetle นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเปิดประทุนด้วย
ฮะ อืม
ก็เดี๋ยวจะเป็นคิวไรอันใช่ไหมที่ต้องไปไปถ่าย running shot running shot ก็คือการที่
ใช่ครับ
เห็นรถแล้วก็มีกล้องถ่ายควบคู่กันไปใช่ไหมฮะเป็นได้ภาพรถสวยๆเป็นภาพรถเคลื่อนไหว
ควบคู่กันไป ใช่
สวยๆ
ก็คือจริงๆแล้วทุกเทปที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบนึกว่าเราขับกันเอง
ใช่
นะภาพสวยๆเนี่ยคุณไรอันเนี่ย
ที่เป็น running shot
เป็น running shot สวยๆให้เราได้เห็นก็คือต้อง
อ่าใช่
synchronize กับพวกทีมงานที่เป็นตากล้องต่างๆที่อยู่บนรถ
ใช่ ใช่ต้องรู้ใจกันพอสมควร
rig ต่างๆรู้ใจกันพอสมควร
แต่ตอนตอน
อ่ะ
interview หรือว่าตอนรีวิวอาจจะเป็นเราแต่
อ่าใช่
running shot เนี่ยคือนี่คนนี้
Behind the scene
Behind the scenes ครับ
Mister Stick ใช่ไหม The Stick The Stick
<laughs> Mister Stick อ้าวโอเค
โอเค have fun ครับ
Good luck.